ตอนแรก
ไม่ดีเลยนะ
แข็งจริงไม่ดีเลยอะ
โอ้เหี้ยกูเครียดแล้ว ผมคิดว่ามันต้องดีกว่านี้ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดู All New Isuzu Mu-X นะครับขวัญใจมหาชนวัยรุ่นเมืองไทยชอบรุ่นนี้มากที่สุดนะครับมันก็เลยเป็นจุดรวมพลของคนที่รัก All New Isuzu นั่นเองนะครับแต่กลับกันนะครับบางคนที่ได้รับรถมาแล้วนะครับก็รู้สึกว่ารถเดิมเนี่ยมันยังไม่พอเนาะก็เลยต้องอัปเกรดให้รถมันขับดีขึ้นแต่อยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งรถคันนี้แม่งเป็นรถแห่งอนาคตนะเพราะจริงๆโฉมตัวนี้มันต้องขายในปี 2025 แต่กลับกันวันนี้รถออกขายในปี 2024 ซึ่งแน่นอนแหละทุกคนประเทศไทยมันเป็นฐานของรถรุ่นนี้อยู่แล้วเป็นหัวเรือของรถตระกูลนี้อยู่แล้ววันนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการระบบล้อยางโช้คใหม่แต่ลูกค้าต้องการ feeling ที่ตรงจริตตัวเองได้มากที่สุดตัวยางนะครับเปิดใจมาดูแบรนด์โตโยซึ่งแบรนด์โตโยตัวนี้เป็นยางตัวสุดสายถนนดำสายซิ่งนะก็คือโตโย ST3 นั่นเองนะครับลูกค้าต้องการยางหน้าใหญ่ด้วยนะครับก็เลยจัดเป็น 275 55 20 เหตุผลที่เลือกสเปคนี้เพราะว่าไม่อยากให้ยางมันดึงนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนคือพอล้อตัวนี้มันเป็นล้อ Wake Wheel ลาย VF013 กว้าง 9 นิ้วครึ่ง Offset 22 ใส่ 27 มันจะพอดีเป๊ะเลยครับทุกคนผมคิดว่าล้อตัวนี้คุ้มค่ากับการลงทุนที่สุดก็คือค่าตัวที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทหัวใจของวันนี้คือช่วงล่างชุดนี้ครับก็คือช่วงล่างแบรนด์ Öhlins นั่นเองคนที่สนใจโช้คแบรนด์นี้นะครับในรุ่น MU-X เนี่ยตัวนี้จะได้โช้คในตระกูล Two Way นะค่าตัวที่ประมาณ 150,000 กว่าๆนะครับแต่กลับกันรุ่นนี้จะได้สปริงทั้งด้านหน้าและด้านหลังและต้องยืน standard เท่านั้นเพราะเขา develop กันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยมันยังไม่พอเนี่ยผมก็มีมุมมองให้ทุกคนได้ฟังว่าการติดตั้งโช้คเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละวิศวกร Öhlins เขาคิดมาเนี่ยเขาระดับโลกเนาะเขาคิดมาแล้วว่ารุ่นนี้มันเพียงพอสำหรับสิ่งที่เขาคิดมาแล้วนะครับซึ่งแน่นอนแหละสำหรับคนที่อยากอัปเกรดโช้คตัวนี้ไปเป็น Three-way เนี่ยในมุมมองผมจะบอกแบบนี้ว่าการอัปเกรดในวันแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเปลืองเกินไปอาจจะไม่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าผมมีโอกาสได้คุยกับทางวิศวกรเขาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราใช้โช้คชุดนี้ไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเราอยากเอามาเปิดวาล์วทำใหม่เปิดเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่เนี่ยเราค่อยไปอัปเกรดณวันนั้นเนี่ยมันคุ้มค่ากว่านี่คือมุมมองที่ผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจตรงจุดนี้กันนะครับซึ่งแน่นอนครับทุกคนโช้คแบรนด์นี้รับประกัน2ปีไม่จำกัดระยะทางบอกเลยว่าใจถึงมากนะที่กล้ารับประกันแบบนี้นะครับวันนี้ผมเองก็อยากลองเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ให้ทุกคนดูก่อนว่ารายละเอียดการติดตั้งเป็นแบบนี้ซึ่งวันนี้ขอลูกค้าแล้วว่าตอนจบไปลองรถด้วยกันสิว่ามันดีจริงๆอย่างที่ผมพูดไหมครับและตัวนี้เป็นโช้ค two way ดูซิว่ามันจะดีจริงไหมกับ Öhlins ตัว Adventure กับ P2013 ครับ สวัสดีครับเราอยู่บนรถ All New Isuzu Mu-X แล้วนะฮะ ก็เราพาลูกค้ามาลองนะครับ อันนี้ปกติเคยขับรถ PPV มาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ความคาดหวังนี่คาดหวังยังไงบ้างฮะ
คาดหวังแค่นุ่มอย่างเดียวครับผม
แค่นุ่มอย่างเดียว แต่ก็ไม่รู้ด้วยผมไม่เคยขับมาก่อน
ไม่เคยไม่เคยเลย
รู้จักที่ร้านได้ไงครับ
อ๋อไอ search หาร้านใกล้ไงแล้วก็ดูประวัติว่าคนใช้งานเยอะเปล่า
อ๋อ
คนเข้ามาทำเยอะก็เลย สินค้าดีมีคุณภาพก็เลยเข้ามา
อ๋อ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อ Öhlins ฮะ
อ๋อจะให้มันจบเลยทีเดียวครับผม
แล้วทำไมพี่ถึงไม่ลองขับก่อนแล้วแต่งอ่ะ
ก็เห็นมันดีก็เลยเอาเลยครับผม
อ๋อเลยพี่ผมขับความเร็วพี่เลย80
เออเนี่ยความเร็วผมชอบระดับเนี้ย
เนี่ย นั่นแล้วพี่ดูรอยต่อ เป็นไงบ้างฮะ feeling รอยต่อมัน
รอยต่อแทบไม่มี อืมรอยต่อไม่มี
อันนี้พี่ลองดูเราเปลี่ยนถนนเนี่ยปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันอย่างนี้เห็นนะ
อืม
อันนี้คือสรรพคุณมันตอนนี้ แต่เวลามันยุบไวๆเนี่ยมันยังปึ๊กขึ้นมานิดนึง
ใช่
แต่พี่ดูเส้นรอยต่อเนี่ยเดี๋ยวพี่เราเหยียบนะ
อ๋อ
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ดู เนี่ยเห็นนะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นรถปกติมันจะแตกๆ
ใช่ ไอ้นี่หายไปเลย
น่า สบายใจแล้วไม่โดนด่าแล้ววันนี้
อืม นิ่ม
ตอนแรกเห็นสีหน้าพี่เขากูนี่แบบโหเหี้ยกูเครียดแล้ว
ตอนแรกโอ้โห ตอนแรกไอ้นี่จริง
ไม่ดีเลยนะ
แข็งจริงไม่ดีเลยอะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> เอออย่างนี้นั่งสบาย
บอกแล้วพี่โชคแสนปรับผิดแม่งก็คือโชคห่วย
แต่นี่ก็ถือว่านุ่มแล้วนะ
โอ้โหเหี้ยนุ่มมาก โอ้พี่ดูตรงนี้สิ พี่อยู่แถวนี้พี่รู้จักตรงนี้อยู่แล้วมั้ง
ใช่
เลนขวาสุดมันก็จะ
ถนนโอ้โห ใช่ รถเก่งยิ่งกว่านี่นะ
เอ้ยเอาไป ก็มีกำลังใจละทำไมพี่ถึงเลือกอีซูซุผมอยากรู้ ทุกคันเลยปะคันที่ขับมาก็อีซูปะ
อีซูซุ
ผมพี่บอกเหตุผลหน่อยทำไมพี่เลือกอีซูซุ
เครื่องทน
ฮะ
เครื่องทน
เครื่องทนมีอย่างอื่นอีกไหมพี่
ใช่ ทรงมันสวย
ประหยัดกว่าโตต้าไหมในความรู้สึกพี่
ประหยัดกว่าครับผม
ประหยัดกว่า
ใช่ที่ใช้มานะดีแม็ก
อ่าฮะ
ไอ้คันเขียวผมใช้มา20 กว่าปีครับผม
อ่าฮะ
ไม่พังเลยไม่มีอะไรพังเลยครับผม
ไอ้รถคอกตรงคันนั้นใช่ไหมที่
ใช่คันนั้นนะครับผม
อ่ะ
มันบรรทุกอะไรครับซะส่วนใหญ่
อ๋อโดรนนะ บรรทุกโดรนข้างในมีโดรนใช่ครับผม
การเกษตรนะครับ เอ้ยพี่ทำโดนการเกษตรเหรอครับ
ใช่ครับผม
คอนแทคให้ติดต่อไหมครับ
0918139996ครับผม
โอเค ช่วยลูกค้าขายของไว้
รับ <laughs> รับในพื้นที่นนทบุรีหรือว่า
ทับทั่วจังหวัดครับผม
อ๋อ
ไทรน้อยวังน้อยอยุธยาเสนาเรามีหน้าที่ฉีดพ่นข้าวให้ขึ้น
อ่าฮะ
คุม หว่านฉีดปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนโตใบเยอะก็ตัดใบครับผม มีครบวงจรทั้งโดรนทั้งรถครับผม
ตอนนี้รีวิวรถตัวเองหน่อยฮะให้คะแนนเท่าไหร่ครับถ้าเต็ม10
10เลยครับผม
เฮ้ย10เลยเหรอ
ใช่มันนิ่มเลย
นิ่มเลย
ใช่
มีอะไรอยากจะฝากให้ถึงคนที่อยากมาใช้บริการร้านP2013บ้างครับ
บริการดีครับผม
อ่าฮะ
บริการดีจบ พูดจาง่ายพูดจาดี มีครบทุกอย่างครับผม
สาธุ ก็คันนี้นะครับทุกคนใส่โช้ค Öhlins ยาง4เส้นแล้วก็ ล้อแม็ก4ลูก ก็จริงๆเนี่ยพี่เขาให้10แต่ผมให้คะแนนตัวเองแค่8เอง เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆถ้าจะ10เมื่อไหร่ก็คือพี่เขาต้อง run-in เสร็จก่อนแล้วเราก็มาปรับจูนด้วยกัน เพราะด้วยพี่เขาไม่เคยขับ PPV ได้แหละแต่ผมบอกเลยผม
ใช่
คันนี้ผมให้คะแนนตัวเองแค่8
อืม
แต่รอ1,000 โลเนี่ยผมจะพาพี่ไป10ให้ดู เพราะผมคิดว่ามันต้องดีกว่านี้วันนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากมา test นะฮะและอยากได้ feeling แบบพี่เขานะก็ต้องบอกเลยว่าอยากให้เลี้ยวมาลองครับ Öhlins เรามี ของพร้อมนะใครพร้อมจบในตัวเลขที่เขามีเนี่ยผมคิดว่า แม่งจบจริงๆกับโช้คแบรนด์เนี้ยนะครับเพราะว่าพี่เขาก็เป็นกระบอกเสียงให้เราแบบธรรมชาติเลย <laughs> เพราะพี่เขาก็ run แรกเขาก็บอกตรง ไม่ชอบเลยว่ะพี่ ขับแม่งไม่ดีเลย
ใช่ไม่ดี
แต่พอ run 2ปั๊บมัน
ดีเปลี่ยนเยอะเลย
เปลี่ยนเนาะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืม enjoy your car กับP2013นะครับสวัสดีครับ